สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับยังเกาะติดอยู่กับ ข่าว การแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ วันนี้ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด เที่ยงเศษๆนำข่าวมาเล่าสู่กันฟังครับ กลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไปและกลุ่มเฟสสาม ที่อายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีหมดสิทธิ์รับเงินหมื่นครับถ้า ลงทะเบียนแอปทางรัฐไม่สำเร็จ รายละเอียดเป็นอย่างไรฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ข่าวนี้ครับเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้ลงข่าวเมื่อสักครู่นี้ครับ จะอ่านข่าวจากเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังดังต่อไปนี้ครับใครที่อยากจะอ่านเองอ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ โดยเพจสรโดยเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว พาดหัวข้อข่าวว่า เผ่าภูมิ ย้ำ กระทรวงการคลังมีหลักเกณฑ์ตรวจสอบกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ชี้กลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไปและกลุ่มเฟสสามลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่สำเร็จหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์รับเงินหมื่น รายละเอียดครับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่น ของกลุ่มที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปว่า ในกรณีที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์จะถือว่าเป็นผู้ลงทะเบียนไม่ครบตามขั้นตอน จึงไม่มีสิทธิ์ จึงไม่ได้รับสิทธิ รวมถึงจะไม่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเพราะถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและเงื่อนไขจึงถือว่า เสียสิทธิเช่นเดียวกันกับ กลุ่มคนทั่วไป ที่ไม่ได้ลงทะเบียนในแอปทางรัฐตั้งแต่ต้น ส่วนการตรวจสอบ แยกกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน กับไม่มีสมาร์ทโฟนหลังจากนี้จะมีการประกาศขั้นตอนว่าจะดำเนินการอย่างไรซึ่งจะใช้เวลาอีกไม่เกินหนึ่งเดือน รวมถึงรายละเอียดต่างๆพร้อมยืนยันว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน จะได้รับเงินหมื่นบาทอย่างแน่นอน ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องได้พร้อมกันกับกลุ่มเฟสสาม สำหรับเฟสที่สาม หากเป็นผู้โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือไม่ครบตามขั้นตอนก็ถือว่าเป็นผู้ไม่ได้ลงทะเบียนซึ่งเฟสที่สามจะยึดตามหลักเกณฑ์เดิมคือต้องเป็นผู้ลงทะเบียนสำเร็จ และมีเงื่อนไขเรื่องรายได้ต่างๆ ที่กำหนดไว้ตามเดิมโดยจะยึดโดยจะยึดจากการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเป็นหลัก ในส่วนคนที่ลงทะเบียนไม่ผ่าน สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ ฝากเรื่องไว้ที่สายด่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ย้ำว่า กระบวนการตรวจสอบของกระทรวงการคลังมีการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาจากหน่วยงานภาครัฐเช่นเรื่องรายได้ก็จะตรวจสอบจากธนาคารต่างๆและกรมสรรพากรเรื่องอายุจะตรวจสอบโดยตรงจาก กรมการปกครอง ทั้งหมดก็คือข่าวที่เพจสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าวลวงข่าว ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด เมื่อสักครู่ สามารถอ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ สรุปท้ายคลิปให้ฟังครับ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสรุปว่า ในการที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั้น กระทรวงการคลังจะแยกจะมีวิธีคัดกรองว่าใครเป็นคนมีสมาร์ทโฟน ใครเป็นคนไม่มีสมาร์ทโฟน คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ และถ้าลงทะเบียนผ่านจะได้เงินหมื่น แต่คนมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน แต่ไม่เคยลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐมาก่อน จะถือว่าเสียสิทธิ์ ไม่ได้ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ส่วนคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่เคยลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐ หรือคนที่อายุ หกสิบ เอ่อ สิบหก ปี หรือกลุ่มเฟสสาม อายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี ที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐมาก่อน แต่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐไม่สำเร็จ เช่นยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปทางรัฐไม่ผ่าน หรือลงทะเบียนไม่ครบถ้วนตามขั้นตอน และลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐไม่สำเร็จ อันนี้จะหมดสิทธิ์รับเงินหมื่นไปเลย เพราะจะไม่มีสิทธิ์ไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอีกครั้งนะครับ ไม่มีสิทธิ์ไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ก็จึงหมดสิทธิ์รับเงินหมื่นนะครับ ในกลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไปและกลุ่มเฟสสาม ที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐไม่สำเร็จนะครับ เพราะจะไม่มีสิทธิ์ไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ